สวัสดีครับผมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมจะพาพี่น้องมาหาหน่อไม้นะครับ ผม อยู่เทิงภูนะครับ ผมอยู่เทิงภูนะครับ ทั้งภูนี่ครับอยู่ในป่านี่นะครับ มาเบิงมาสิว่าสิพาพี่น้องมาหาเบิงหน่อไม้ไร่นะครับ ผมพอได้ไปกิน จักหน่อยนะครับ ได้ต้มพอได้ต้มได้กินกับป่นกับ ตำบักหุ่งแน่ต้มแน่ กับป่นแน่จังซี่นะครับ ผม ชีวิต ซุปเปอร์นายนะครับหากินแบบบ้านๆนะครับ ผมนักมวยบ้านๆนะครับ ผมหากินง่ายๆนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ผม เดี๋ยวคลิปนี้ เดี๋ยวเราไปลุ้นนำกันว่า มันจะมี หน่อไม้ ให้เฮากินให้เฮาพอได้ไปกินบ่เนาะครับ ผมเพราะว่าบ่ได้หามาบ่ได้ขึ้นมานี่โดนแล้วนะครับบ่ได้ขึ้นมาโดนแล้วอยู่หม้องนี้นะครับแล้วฝนก็บ่ตกตะโดนแล้วนะครับ มาเบิ่งมาลุ้นไปนำกันนะครับ ผมว่ามันจะ มีหรือบ่มี นะครับ ผม บ่มีก็ คือจะบ่ได้กินนะครับ ผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปลุ้นนำกันนะครับ ผมโอเคครับ มาครับผม ลงไปลุยนำกันครับ ว่ามันจะมีหรือเปล่านะครับ ผม ลุยนำกันครับไปหานำกันครับ ผมโอเคครับ พูนครับปลา อยู่ข้างล่างครับพูนครับ เดี๋ยวผมจะ เดินไป เพื่อไปหาเบิ้งนะครับ บนภูครับ นี่เป็นสวนมันครับเจ้ามาปลูกมันอยู่ตรงภู เดี๋ยวผมจะไปหาเบิ้งว่ามันจะมีบ่มีนะครับ ผม เดี๋ยวไปลุ้นนำกันนะครับ ผม นี่ครับเห็นนอหนึ่งแล้วครับ ผม นอไร่นะครับ ผม นอไม้ไร่ครับ นี่ครับ ไปต่อครับ นี่ครับมาถึงป่านอไร่นะครับ ผม มาถึงป่านอไร่ แต่บ่มีมันก็เป็นแห้งๆไว้มีบ่มีหรือครับเดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับต่อครับ นี่ครับผมนอหนึ่งครับ นอไร่ครับ มันแห้งครับ ผมบ่ค่อยออกปานใดครับ นี่ครับผมอีกนอหนึ่งครับ นอนี้สวยเลยครับ นี่ครับ อันนี้นอใหญ่ครับนอสวยครับนอไร่ครับผม นี่ครับ โอ้เสียดาย ขุดเอาได้เนาะ หน่อสวยอยู่ครับ มันก็จะบ่ค่อยออกปานใดนะครับบ่ค่อยมีปานใด บ่ค่อยมีหลายปานใดเพราะว่า มันได้ ฝนเริ่มห่างแล้วนะครับ นี่ครับ เริ่มห่างออกแล้ว ก็จะบ่ค่อยมีปานใดนะครับ เดี๋ยวไปหาต่อนำกันนะครับ นี่ครับหน่อหนึ่ง หน่อไรครับ คือสิบ่หมานดอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มันแห้งครับฝนบ่ตก บ่ค่อยขึ้นปานใด นี่ครับ หน่อหนึ่งครับ ฝังกำลังขึ้นที่ มันแห้ง ฝนตกมามันสิมีอยู่ เดี๋ยวผมเก็บกันครับ นี่ครับหน่อหนึ่งกำลังโผล่ขึ้นมา หน่อไรครับ ฝนบ่ตกพี่น้อง มันก็บ่ขึ้นเนาะคือว่าน่ะมันก็แห้ง หานำกันต่อครับหน่อน้อยๆบ่เอาครับหน่อน้อยๆห้อยเขาเจ้ามาเอาอยู่ครับนี่ครับ สิประมาณ มื้อวานมื้อก่อนนี่แหละ มาเอาประมาณมื้อสองมื้อนี่แหละ ห้อยเจ้ามาเอา นี่ก็หน่อหนึ่ง หน่อนี่กำลังขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวเก็บหน่อนี้กันครับ หน่อนี้กำลังงามครับ กำลังโผล่ปกติมันสิใหญ่กว่านี้นะครับ ใหญ่งามกว่านี้ครับ บ่หมานครับมื้อนี้ครับบ่หมานปานใดครับ เสียดายอยู่ครับโอ้ย มาเร็วกว่านี้จักสองมื้อพอดี มันเป็นห้อยเขาเจ้าเก็บไปแล้วเดี๋ยวไปลุ้นนำกันต่อครับผม ว่าจะหมานบ่หมาน หมานหรือบ่หมานก็ หากินนะครับ หาอยู่หากินนะครับ นี่ก็ได้3-4หน่อ ได้แกงบ่บุ บ่หมานปานใดครับพี่น้องโอ้ย พอได้กิน ผู้เดียวแล้ววะชีวิตคนเดียวชายโสดเนาะ หาอยู่หากินนำป่านำเขา ดูนำกันต่อพี่น้องหมานแหน่บ่หมานแหน่ล่ะหาอยู่หากินครับบ่ได้ไปหา ซื้อเขากิน ชีวิตง่ายๆบ้านๆหากินแบบบ้านๆครับ หากินนำป่านำเขาจั่งซี้ล่ะครับผม ลุ้นนำกันต่อครับ นี่หน่อหนึ่งครับโอ้ยเห็นแต่หน่อน้อยๆหน่อลอดตาเขาครับ หน่อลอดตาเขาเจ้าบางช่วง ครับ หน่อน้อยๆ โอเคครับ เดี๋ยวเก็บกันครับ นี่ครับได้มาแล้วครับ บ่ใหญ่ครับปกติมันสิยอใหญ่ๆส่ำแขนนี่แหละครับ หน่อใหญ่เขาก็จะเอาไปแล้ว ประมาณ 2 มื้อ ลอดตาเขา หานำกันต่อครับผม ครับ หน่อหนึ่งอยู่ข้างในครับ นี่ครับ นี่นะครับ กำลังใหญ่ กำลังใหญ่ก็บ่ทันดอก เอาคือเก่าแหละ นี่ครับ ครับ หน่อสวยอยู่ครับหน่อนี่ นี่ สิใหญ่กว่านี้อยู่ครับเนี่ย บ่ทันเขาเจ้าดอก เก็บเอาเลยครับ พอได้กินครับ หาอยู่หากินหายากหลายพี่น้องเอ้ย จะได้มีเงินทองพอซื้อก็ซื้อเอารถ ลุ้นนำกันต่อครับผม หมานบ่ นี่ครับ ย่างมาบักโดนครับ มาเห็นอีกหน่อหนึ่งครับผม ย่างมาบักไกลครับ นี่ครับหน่อหนึ่ง โอ้ย ส่วนสิพ้อแต่ละหน่อพี่น้อง เป็นเมื่อยครับ ห้อยเขาเจ้าเอาแน่นะ เขาเจ้าก็หาคือกันเนาะ โอ้ บ่หมานปานใดครับมื้อนี้ ขึ้นภูเมื่อยซื่อครับ พี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินเนาะ หมานแน่บ่หมานแน่ครับ นำนี่ นำป่านำเขา หากินแต่นำเขา ป่านำเขาจั่งซี้ล่ะครับ ชีวิตชายโสด หากินจั่งซี้ครับ นักมวยบ้านๆ ครับ ได้หาสี่ห้าหน่อ ห้าหน่อ หกหน่อนี่แหละครับ คาบเดียว บ่หมาน บ่หมานพี่น้องมื้อนี้ โอ้ โอเคครับผมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าบ่สำเร็จครับผม บ่หมานครับผม บ่หมาน มาจนเมื่อยครับผม บ่หมานครับ หาบักโดนครับ ประมาณ 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงได้ ขึ้นภูเมื่อยซื่อๆครับผม มาผู้เดียวครับ เมื่อยซื่อๆครับ บ่ได้หยังครับ ผลได้หน่อไม้สี่ห้าหน่อ บ่หมานครับ มื้อนี้บ่หมาน สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับผม เมื่อยครับ สำหรับคนที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม บ่หมานหลายครับพี่น้อง บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย